วิธีกินผัดหมี่เตี๋ยวอ่ะ
ไปเจอกันหนูหน่อย
อื้อหือ
อืมอืม
ลืนไปแล้วมั่งเราก็กินอ่ะ คำเล็กๆหน่อยก็ได้ลูกก็ติดคอหรอก อร่อยไหมหมี่เตี๋ยว
เดี๋ยวบอกย่าเลย หนูโตขึ้นกินช้างก็ไม่เหลือกินเสือก็ไม่อิ่มบอกงี้
<laughs> รอกินตรุษจีนอีกรอบนึงแล้วนะลูก
เออบอกย่าเลยกินช้างก็ไม่เหลือกินเสือก็ไม่อิ่มเลยหนูโตขึ้นบอกงี้ อืม
แกงพี่ก่อนหัวเราะนะหัวเราะปี้แตะ หัวเราะ
แล้วก็เนี่ยสมัยเป็นเด็กๆตุสารนะโอ้ยกินหมี่เตี๋ยวดีใจทั้ง อ้าวเอ้ยเบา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 
ไม่ได้คำเล็กๆอ่ะ เป็นวิธีกินหมี่เตี๋ยวที่อร่อยมากเลยนะลูก อืม อ้ำโอ้โห อ้ำโอ้โห
เคี้ยวแหลกๆหน่อยนะเว้ย
เคี้ยวแหลกๆลูกไม่ให้กินคำโตขนาดนั้นเดี๋ยวเคี้ยวไม่ไหว
เครื่องย่อยไม่ย่อยไม่แหลกเดี๋ยวเครื่องย่อยของได้ จะปวดท้อง
อืม